เรื่องสำคัญอย่างการแต่งงานเจ้าต้องถามความเห็นจากอีกฝ่ายด้วย บอกไปตรงๆเลยน้องพี่ ฟางจี้ฟานชายหน้าด้านคนนั้นปรารถนาในตัวเจ้าจริงๆ สิ่งที่เจ้าคิดพูดออกมาดังๆอย่าไปกลัว น้องสาวคงจะดูถูกดูแคลนฟางจี้ฟาน หากนางปฏิเสธเสด็จพ่อและเสด็จแม่ เสด็จย่าก็จะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเสด็จย่าเพคะ น้องพี่เจ้าพูดว่าอะไรนะ ข้าได้ยินไม่ค่อยชัด บัญชาจากสวรรค์คือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ในเมื่อบรรพบุรุษผู้รู้แจ้งได้เข้าใจชะตากรรมแล้ว ข้าจึงควรเชื่อฟัง ป้องกันหัวขโมยทั้งกลางวันและกลางคืนมันยากจริงๆเว้ย เจ้าพี่ฟัง ฝ่าบาทสงบสติอารมณ์หน่อยพะยะค่ะ ท่านมีลูกได้แต่ไม่ให้เราแต่งงานกันเนี่ยนะ บอกว่าเป็นพี่น้องกัน แต่มาเสียดายน้องสาวเนี่ยนะ เป็นพี่เป็นน้องกันจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย หากข้ามีน้องสาวข้าจะเต็มใจปล่อยนางไป ใช่แล้วเจ้ามีน้องสาวด้วยนี่ ชื่อฟางเสี่ยวฟานสินะ สวยแล้วไงลืมไปเลยว่ามีน้องสาวอยู่ด้วย ฝ่าบาทหากน้องสาวของท่านไม่แต่งงานกับข้านางก็ต้องไปแต่งงานกับคนอื่น แต่งงานกับผู้ชายที่ใจดีและมีความรักอย่างข้าดีกว่าแต่งงานกับคนสกปรกไร้ยางอายขี้เกียจตัวเหม็นสุรุ่ยสุร่ายนะพะยะค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดก็แกไม่ใช่หรือไง น้องสาวข้าตัวติดข้ามาตั้งแต่ยังเด็ก และนางจะไปทุกที่ที่ข้าไป พอข้าไม่อยู่นางจะไม่ยอมกินข้าว และยืนการที่จะรอกินข้าวพร้อมข้า พอข้าดูนางก็กอดเข่าพ่อ แล้วอ้อนวอนขอความเมตตา พอข้าโตขึ้นข้าอยากจะย้ายไปที่ตำหนักตะวันตก นางก็ร้องไห้จนอยู่ในสภาพหม่นหมอง อย่าไปนะพี่ พอข้านึกภาพนั้นข้าก็รู้สึกว่าจากนี้ไป นางจะต้องติดตัวกับเจ้าเท่านั้น จะห่วงใยเจ้าเท่านั้น และจะเป็นกังวลเฉพาะเจ้าเท่านั้น พี่ฟางเจ้าต้องดูแลน้องสาวของข้าให้ดีด้วย หากเจ้าทำให้นางเสียน้ำตา ข้าจะฆ่าเจ้าและเอาไปให้สุนัขกิน น้องจูเจ้าหิวไหม ก็นิดหน่อย ข้าวางแผนที่จะให้องค์หญิงอภิเษกกับบุตรชายของผู้ว่าการผิงซีฟางจี้ฟาน ไม่ได้นะพะยะค่ะ หากองค์หญิงอภิเษกกับขุนนางที่มีชื่อเสียง ก็จะมีความเสี่ยงที่ญาติของเขาจะเข้ามาแทรกแซงการเมืองนะพะยะค่ะ เมื่อเจ้าแต่งงานมันจะไม่เสี่ยงหรือไงที่จะมีการจัดตั้งพรรคเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเป็นอันตรายต่อบ้านเมือง ฟางจี้ฟานไม่ได้ปรึกษาหารือกับตระกูลของเขาเอง เรื่องขอแต่งงานด้วยซ้ำฝ่าบาททรงมีพระราชโองการอภิเษกเช่นนี้ มันทำให้ราชวงศ์เสียหายนะพะยะค่ะ ใช่แล้วพะยะค่ะการอภิเษกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด ไอ้แก่พวกนี้ไม่อยากจะให้ข้าแต่งงานนี่หว่า ฝ่าบาทมีการระบาดของโรคไข้ป่าในอันนั้น และผู้ว่าการผิงซีได้ส่งรายงานด่วนมาพะยะค่ะ ฝ่าบาทมีการระบาดของไข้ป่าในเมืองอันนั้นและกระหม่อมก็ติดไข้ด้วยเพียงว่าเวลาของกระหม่อมจะหมดลงในไม่ช้ากระหม่อมมีลูกชายคนหนึ่งซึ่งมีอุปนิสัยและรูปลักษณ์พอควรกระหม่อมได้ยินมาว่าองค์หญิงยังไม่อภิเษกกระหม่อมเลยบังอาจคิดที่จะ ยังไม่มีวิธีรักษาไข้ป่าในสมัยก่อนและมีผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนต้องเสียชีวิตเพราะไข้ป่านี้ จะตายอยู่ล้อมล่อยังจะคิดถึงเรื่องนี้อยู่อีกเนี่ยนะ ถึงท่านจะป่วยแต่ท่านก็ยังคิดถึงข้า ฮ่อฮ่อหลังจากโรคระบาดเจ้าหน้าที่และทหารเริ่มไม่เป็นระเบียบเมื่อเป็นเช่นนี้การแปรพักและการกบฏมักจะเกิดขึ้นในกองทัพตราบใดที่กระหม่อมยังหายใจอยู่กระหม่อมจะตรวจตาค่ายทหารต่อไปเพื่อให้เกิดความมั่นคงในภาคตะวันตกเฉียงใต้หากฝ่าบาททรงยินยอมที่จะให้มีการอภิเษกสมรสกระหม่อมก็ยินดีที่จะสละตำแหน่งผู้ว่าการผิงซี ท่านสามี ข้ามีเรื่องอยากจะทูลฝ่าบาทด้วย ข้าเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลฟางและเสี่ยงตายในฐานะวิญญาณของตระกูลฟางแม้ว่าสามีของข้าจะไม่อยู่ข้าก็จะยังภักดีต่อราชวงศ์หมิงไปจนตาย ตระกูลฟางเต็มไปด้วยผู้ภักดีและพวกเขาทั้งหมดก็อุทิศชีวิตให้กับราชสำนักพ่อของฟางจี้ฟานป่วยหนักดังนั้นข้าจึงตัดสินใจให้มีการอภิเษกแล้วพวกเจ้ายังไม่เห็นด้วยอีกงั้นหรือ ตระกูลฟางเต็มไปด้วยผู้ภักดีฝ่าบาทกระหม่อมจะไม่ขัดขานอีกแล้วพะยะค่ะ เช่นนั้นก็อภิเษกซะเถอะ เพื่อป้องกันแม่ญาติของเขาเข้ามาแทรกแซงการเมืองจักรพรรดิแห่งหงจือจึงปลดฟางจี้ฟานจากตำแหน่งผู้ว่าการแห่งติงหยวน และตั้งชื่อเขาว่าเจ้าฟ้าตูเว่ยแห่งกองทัพและเลือกวันที่จะอภิเษกสมรส เจ้าฟ้ามีหน้าที่เคารพบรรพบุรุษและไม่สามารถเข้าร่วมกิจการทางการเมืองได้ ให้พูดตามตรงฟางจี้ฟานถูกลดตำแหน่ง และแล้วเจ้าฟ้าตูเหวยฟางรับราชโองการ องค์รัชทายาทแห่งตำหนักตะวันออกอ๋องแห่งเจิ้งกัวมีราชโองการว่าเจ้าฟ้าตูเหวยฟางจี้ฟานชนะใจข้าอย่างสุดซึ้งตอนนี้จวนเจิ้งกัวต้องการผู้มีความสามารถดังนั้นเราจึงออกคำสั่งแต่งตั้งฟางจี้ฟานเป็นผู้ว่าการแห่งเจิ้งกัวเพื่อช่วยเหลือเรา ข้าไม่เคยออกคำสั่งเช่นนี้เลยนี่ข้าไม่มีอำนาจที่จะทำให้พี่ฟางเป็นผู้ว่าการเจิ้งกัวนะ แต่ชื่อนี้พระราชโองการนี้แล้วตาประทับนี้มาจากตำหนักตะวันออกจริงๆนะพะยะค่ะ เป็นเสด็จพ่อแน่เขาแกล้งทำเป็นข้าแล้วออกคำสั่งจอมปลอมนี่ ไร้ยางอายจริงๆการปล่อยให้ฟางจี้ฟานเคารพบรรพบุรุษของเขาจะเป็นการฝังความสามารถของเขารัชทายาททำเรื่องไร้สาระมานานมากพอแล้ว ดังนั้นแค่ใช้ชื่อของเขาเพื่อทำให้ฟางจี้ฟานเป็นหัวหน้ากองทัพและผู้ว่าการเจิ้งกัวซะ ฟางจี้ฟานได้รับเลื่อนตำแหน่งอย่างผิดกฎหมายจากองค์รัชทายาทอีกครั้ง ความปลอดภัยของข้ารั่วไหลมากับข้าไปข้าจะไปเปลี่ยนรหัสความปลอดภัย ไม่พะยะค่ะข้าต้องทำยาเพื่อช่วยเหลือพ่อของข้า ลอกเปลือกต้นไม้พวกนี้ออกให้ข้าด้วย ควินินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในเปลือกไม้ของต้นซิงโคนาเป็นยารักษาไข้มาลาเรียรุ่นแรกๆ ยาสำหรับรักษาไข้มาลาเรียของคนรุ่นหลังคืออาร์ทีมิซินินที่ค้นพบโดยคนถูโยโย ฟางจี้ฝานไม่สามารถสกัดอาร์ทีมาได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงใช้เปลือกไม้ตากแห้งแล้วบดให้เป็นผง จากนั้นผสมกับน้ำด่างมะนาวและหลายๆอย่าง เพื่อทำควินินในรูปแบบง่ายๆ ฟางจี้ฟานมอบควินินธรรมดาจำนวน 300 กิโลกรัมให้กับเหล่าศิษย์ของเขา หวังว่าเราจะช่วยพ่อได้ทันเวลา ช่วยข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าทีข้าจะไปตรวจตาค่าย เป็นแบบนี้แล้วยังจะอยากไปอีกงั้นหรือเจ้าคะ ข้าคงไม่รอดแล้ว แต่เพื่อลูกของข้า ข้าไม่สามารถตายบนเตียงเช่นนี้ได้ หากข้าต้องตาย ข้าจะต้องตายในค่ายทหารเท่านั้น ด้วยวิธีนี้เมื่อมีการประกาศงานศพ ฝ่าบาทจะทรงทราบว่า แม้ว่าฟางจิงหลงจะต้องตาย ข้ายังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ หากลูกของข้าประสบปัญหาในภายภาคหน้า ฝ่าบาทจะสามารถช่วยชีวิตเขาได้ด้วยการคิดถึงข้า ฮูหยินสวมเสื้อผ้าประจำตำแหน่งที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ข้าที ชุดนี้มันใหญ่ขึ้น ข้าผอมลงต่างหาก ชื่อของความจงรักภักดีอันกล้าหาญคือหลักประกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ข้าจะฝากให้กับลูกชายของข้าได้ ข้าจะไปกับท่าน นายท่าน นายน้อยส่งม้าเร็วมาและบอกว่ายานี่สามารถรักษาไข้ป่าได้ขอรับ ไข้ป่ามันมียารักษาที่ไหนกันเล่า แต่นี่คือความตั้งใจของลูกข้า ข้าจะไม่ทำให้ลูกชายของข้าผิดหวัง